สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่มาลง dungeon หรือว่าบอกวิธีจบดันให้คุณดูนะครับ แต่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์และแนะนำให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า dungeon เลเวล 55 นี้ดียังไงสำหรับคลิปนี้ผมขอสัก 15 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
Calling to say I.
dungeon นี้ชื่อว่า Lake in Dusk เป็น dungeon ที่จะต้องมีเลเวลอย่างน้อย 55 ถึงจะเข้าได้ ไอเทมที่ใช้ในการเข้า dungeon นี้ก็คือไอเทมที่ชื่อว่า Map Pass ไอเทมนี้เป็นบัตรผ่านเพื่อเข้า dungeon นั่นเอง สามารถหา drop ได้ที่ map Fort Luna กับ monster ทุกตัวเลย แต่ส่วนมากนะครับหลายๆ คนก็จะมา bot กันที่ตัว Auto Cannon และ Excavator Alpha เหตุผลที่คนมาตีเจ้า 2 ตัวนี้ก็เพราะว่าเจ้า 2 ตัวนี้มีสิทธิ์ drop ใบดัน 70 ด้วย ก็หมายความว่า bot ที่เดียวสามารถได้ทั้ง 2 ใบดันเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าจุดนี้มีผู้เล่นจำนวนมากรู้แล้วนะครับว่ามันสามารถ drop ได้ถึง 2 ดันเลย แล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันด้วยทำไมเราจะต้องลง dungeon นี้นะครับ แน่นอนว่าก่อนผมจะเริ่มทำคลิปนี้ก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มเกมแล้วนะครับว่าหากเรามีเลเวลที่สูงแล้วยังจะต้องลง dungeon นี้อยู่อีกหรอ และผมก็อยากจะบอกเหลือเกินนะครับว่าไอเทมในเกมนี้สามารถขายได้เกือบจะทุกอย่างแม้กระทั่งของที่ drop จาก dungeon เลเวลน้อยที่สุดก็ตามนะครับเพราะถ้าหากว่าอุปกรณ์หรือว่าไอเทมที่สวมใส่อยู่มีระดับที่ไม่สูงมาก และไม่สามารถลง dungeon เลเวลสูงๆไหวหรือแม้กระทั่งงบประมาณที่มีนั้นน้อยทำให้ซื้อใบดันเลเวลสูงๆไม่ไหวนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ dungeon เลเวลน้อยๆก็ยังเป็นทางเลือกได้อยู่ เพราะฉะนั้นห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับ บอสใน dungeon นี้นะครับมีทั้งหมด 16 ตัว ซึ่งเยอะมากๆเลย dungeon นี้เวลาที่เราฆ่าบอสตายเสร็จแล้วนะครับจะไม่มีกล่องออกมาให้เราตีเพื่อสุ่มของ แต่จะเป็นการที่เราฆ่าบอสเสร็จแล้วไอเทมจะ drop ทันทีครับ ในส่วนนี้เราสามารถกดถั่วที่บวกค่า drop rate เพื่อเพิ่มอัตราการ drop ได้ครับ และใน dungeon นี้ drop block rate จะไม่มีผลเพราะว่ามันไม่มีกล่องนั่นเองครับ ไอเทมที่ drop ใน dungeon นี้นะครับ อาวุธและชุดจะ drop ในระดับ G4 ถึง G6 ครับ หินอัปเกรด หิน orb รวมถึงหินเจาะรูจะ drop ในระดับ low และ medium ครับ มอไซค์ใน dungeon นี้จะมีระดับ blue ส่วนบอร์ดจะ drop เป็น Zero Black Zero Silver ส่วนผ้าคลุมนะครับจะมีทุกสายเลย Fighter Sage Guard จะเป็นระดับบวก3ถึงบวก5ครับ ถ้ามองเผินๆนะครับ dungeon นี้ไม่มีอะไรที่มีระดับสูงอยู่เลยใช่ไหมครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าไอเทมในเกมนี้ขายได้เกือบจะทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นไอเทมไฮไลท์ใน dungeon นี้ก็คือ 1. หินอัปเกรดขั้น low 2. หินเจาะทั้ง low และ medium 3. มอไซค์ระดับ blue 4. ไอเทมที่มีรูใช้เพื่อสุ่มหาใบ orb random ใบ orb crit damage ระดับ low จาก G4 ครับผม อย่างที่1นะครับหินอัปเกรดขั้นระดับ low หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมหินขั้น low หรือว่าของที่มีขั้นต่ำที่สุดนี้ถึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในการตีบวกไอเทมภายในเกมนี้นะครับเวลาที่เราตีบวกไม่สำเร็จจะมีแต้มสะสมในการตีบวกจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราตีบวกล้มเหลว ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกสำเร็จขึ้นไปอีกนะครับส่วนมากคนจะเรียกค่านี้ว่าตีบวกล่อ โดยปกติอุปกรณ์หรือว่าอาวุธที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นของที่มีเลเวลสูงใช่ไหมครับแล้วหินอัปเกรดก็จะสูงตามไปด้วยทำให้งบในการตีบวกนั้นสูงมาก ดังนั้นคนส่วนมากจะเลือกใช้หิน low เนี่ยแหละในการตีบวกอาวุธขั้นต่ำๆให้ล้มเหลว เพื่อที่จะมีแต้มบวกล่อที่สูง จากนั้นก็จะสลับไปตีบวกไอเทมที่เราใช้จริงๆ เพื่อให้มันไม่ล้มเหลว และยังประหยัดกว่าเดิมนั่นเองนะฮะอย่างที่2นะครับหินเจาะรูขั้น low และ medium อันนี้เป็นที่ทราบกันนะครับว่าหินเจาะรูนั้นแพงทุกระดับขั้นสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าทำไมหินเจาะรู low ถึงขายได้ ในเกมนี้นะครับค่า critical rate จะตันที่ 50% ดังนั้นการที่เราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้สูงขึ้นไปอีก เราจะต้องเพิ่มค่า max crit rate และการเจาะรูก็รวมอยู่ในวิธีการเพิ่มค่า crit rate ด้วย และก็เพื่อประหยัดงบประมาณให้มากที่สุดนะครับคนส่วนมากจึงใช้หินระดับขั้น low ที่หาได้ง่าย และใบ option random ที่คนจะใช้เพื่อสุ่มหา option max crit rate ขั้น low ก็หาได้ง่ายเช่นเดียวกัน อย่างที่3นะครับมอไซค์ระดับ blue คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันดียังไง ทั้งเท่ทั้งบวก status มากมาย แถมยังเป็นของที่หายากมากๆในเกมนี้ นั่นจึงทำให้มอไซค์มีราคาตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมไม่ว่าระดับไหนเลยนะครับ อย่างที่4นะครับไอเทมที่มีรูแน่นอนครับตามที่ผมกล่าวไปในไอเทมอย่างที่ 2 นั่นก็คือใบ random ขั้น low ที่เราจะต้องย่อยไอเทม G4 ที่มีรูเพื่อได้ใบ op มานะครับในส่วนนี้ใบ op ที่มีราคาก็จะเป็นใบ op random ที่คนจะสุ่มหาค่า max crit rate และใบ op ที่มีราคาอีกอันหนึงก็คือใบ op crit damage นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ dungeon ว่า dungeon นี้มันดียังไงนะครับก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ